สวัสดีครับ มาพ้อกันแล้วครับกับ เกษตรฤทธิ์ครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่ง การปลูกมันนะครับ ปลูกมันในนาข้าวเนาะ หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว ก็เลยเอามันมาลงนะครับ ลองเบิ่ง มาทดลองนะครับเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิออกมาทรงใด จากที่ เบิ่งแต่เขาเจ้าเฮ็ดนะครับครับบ่เคยได้เฮ็ดเอง ก็เลย ปีนี้ลองเฮ็ดเบิ่ง ว่ามันสิออกมาทรงใดนะครับสิได้เก็บเกี่ยวทันบ่ จากการ เอาข้าวออกแล้วนะครับ ก็ช้าแหน่ครับอยากอยากช้าอยู่เพราะว่า เวลาบ่ค่อยมีนะครับ มันเลยเฮ็ดให้การปลูกนี่ถือว่ายังช้าอยู่ มันต้องเอาตั้งแต่ เกี่ยวข้าวออกใหม่ๆนะครับ กลุ่มปลูกเลย มาไถกลบเฟืองเลยนะครับเฮ็ดกลบเฟืองแล้วมันก็ตากดินไว้จักอาทิตย์หนึ่งก็มาปลูกนะครับ แต่ก็ พลาดไปครับในการเตรียม ในการ วางแผนเนาะ ก็ช้านะครับถือว่าช้าแล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งครับตัวที่เฮ็ดเนี่ยมันช้าญ้อน งานครับงานมัน หลายหน้า บางเทื่อเราก็หา คนงานช่วยนำแหน่มันบ่ทันครับหาบ่ได้ ก็เลย อั่น ช้าแหน่แต่ อันคลิปนี้ก็สิมาอั่น บอกข้อดีข้อเสียนะครับในการปลูกมัน คืออันนี้ผมผมบอกว่าผมเฮ็ดนี่มันพลาดญ้อนหนึ่ง ด้วยอากาศแบบนี้นะครับ มายกร่องไว้ ยกคูมันไว้นะครับบ่ได้ปลูกเลยนะมันเฮ็ดให้หน้าดินเรามันแห้งแล้วก็ดินมัน มันเย็นนะครับมันบ่คือดินเรา ยกร่องใหม่แล้วเราไล่ปลูกนำก้นนะตัวนั้นสิดีกว่านะครับ อัตรารอดอาจสิดีกว่าเพราะว่ามันเฮ็ดให้ดินเราอ้าวอบนะครับมันอบ แต่ว่า ตัวนี้ก็ถือว่าพลาดนะครับพลาดไปแล้วเพราะว่ายกร่องไว้ประมาณสองมื้อแล้วครับ สิเข้าสามมื้อ มันเลยเฮ็ดให้ดินเราอยากแห้งแล้วไปนำเพราะว่า มันก็เลยน่าสิ คันบ้านเราก็เอิ้นหลาแหละครับถือว่าหลาแล้วนะปลูกมัน มันไม่เข้าเดือนธันวาแล้วเนาะ สิปีใหม่แล้วนะครับ คันอยู่ในลักษณะลักษณะนี้เนาะคันเฮ็ดได้นะครับให้เฮ็ดแล้วให้ยกร่องแล้วให้เสียบไปนำเลยนะครับจะดีกว่าอัตรารอดของมันสิดีกว่านะครับมันสิเกิดดีกว่า บ่คือเรายกไว้เพราะว่าสภาพดินเราคือยกไว้มันดินจะเย็น เย็นไปแล้วนะครับ คันลำมันเราบ่ดีแหน่จักหน่อยนี่อาจสิ อาจจะตายหลายอยู่ครับ อัตรารอด หน่อยนะ ก็คือเราโยกร่องไปนำปลูกไปนำเลย มันไปเข้ากับอุณหภูมิของดินที่เรา เฮ็ดร่องนะครับ ยก ร่องมันสิเอาใส่กันพอดี มันจะไปเร่งการแตกรากของท่อนพันธุ์เนาะดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็สิ พามาเบิ่งคร่าวๆนะครับ ในการปลูกมัน ไร่นา ลองเฮ็ด ปีแรกคือกัน ผิดถูกจั่งใดก็เบิ่งไปนำกันครับ ในคลิปนี่ล่ะ นี่แหละครับ ข้อดีข้อเสียตัวหนึ่งก็คือมันเป็นก้อนครับ ดินเป็นก้อน มันจะเฮ็ดให้ อากาศ เข้าได้นะครับ อากาศมัน เข้าได้แล้วก็มัน มันสิบ่อบ เหงานะ ท่อนพันธุ์เราตัวนี้อยู่ในใต้ดินนะครับ มันก็เลยเฮ็ดลางเทื่อมันเฮ็ดให้ มันแห้งได้นะครับ แล้วท่อนพันธุ์เรามันแห้ง เพราะว่ามันมันบ่ได้อบ อากาศมันเข้าได้ เพราะว่าตีดินบ่ได้ปานใด ถึงอย่างหนึ่งก็เป็นเว้าง่ายซะ แถวโพนนะครับ บ้านเราก็เอิ้นโพนเนาะ คันคันโพนหลายนี่ การตีดินบ่ได้นี่มันก็สิเสียครับ มันก็สิบ่ค่อยเกิดนะครับ เพราะว่าอากาศมันเข้าได้ มันบ่แจบว่าง่ายซะ ลมอากาศมันเข้าถึง มันก็เลยเฮ็ดให้ลำมันเราส่ำตาก ตากลมนะครับ บ่ได้ทำบ่ได้อยู่ในขี้ดิน ก็เลยเฮ็ดให้การ งอก การติดของมันนี่ บ่ดีนะครับ อีกอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการ เตรียมท่อนพันธุ์เนาะในการบ่มพันธุ์นี่ครับ ผมจะมาบอกอีกแบบหนึ่งในการ บ่มบ่มท่อนพันธุ์เนาะ อยากอยากให้พี่น้องลองลอง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่าว่ามันสิคือผมบ่ เพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาก็ถือว่า อัตรารอดมันจะดีกว่า ท่อนพันธุ์ที่ เราตัด เลยแล้วปลูกเลยนะครับ ท่อนพันธุ์มันสิ อัตรา รอดสิบ่บ่ส่ำสูตรที่ผมเคยเฮ็ดมา นี่ครับ เดี๋ยว นี่สังเกตนะครับ นี่ให้ให้มันอยู่ในลักษณะแตกแตกขึ้นมาจั่งซี้ก่อนนะครับ เรายัง ว่าไงซะ เรายังสิ มั่นใจแหน่หน่อยนะครับ ว่าการงอกของ ท่อนพันธุ์เรานี่สิดีนะครับ เพราะว่าตัวไหลตัวใดที่มันบ่งอกเราก็สามารถคัดออกเลยนะ คือมันงอกสิอัตรารอดมันก็คือ เพื่อไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือมันได้แตกยอดออกมาแล้ว ลักษณะที่เห็นนี่แหละครับ เป็นเป็นอีก เทคนิคหนึ่งนะครับในการที่เฮ็ดมันมาผมผมสังเกต อัตรารอดในการ ปลูกนี่สิดีกว่าท่อนพันธุ์ที่ เราตัดใหม่ๆเนาะตัดใหม่ๆแล้วก็ แช่น้ำยากระทางครับคันดินเราบ่ได้ลางเทื่อมันก็ ติดบ่ดีนะครับบ่คือเราเฮ็ดแบบนี้คันเฮ็ดแบบนี้ลางเทื่อดินเราแห้งแหน่ เรามันก็อาจมันก็อาจช่วยเราได้หลายนะครับหลาย หลายเติบพู้นล่ะ อาจสิคันบ่มีหม้องใดเป็นดินโพนเป็นดินที่ เป็นก้อนนะครับอัตรารอดมันสิดีกว่า ฝากไว้นะครับฝากไว้หรือไม่ก็ เป็นแนวทางนะครับในการเฮ็ดคือกัน นะครับส่วนมากก็สิหลายครับเพราะว่าตัดไว้หลาย หลายมื้อแล้วนะหมักใส่อบใส่ บ่มใส่กระสอบไว้นะครับหรือไม่คันว่าจำนวนหลายเราก็คือ ตัดตัดกองไว้แล้วก็เอาผ้านะครับผ้ายางผ้าหยังคลุม รดน้ำรดน้ำเอาบัดนี้ครับให้มันเบ่งให้มันแตกก่อน ซึ่งมันสิช่วยในการ รอดหลาย หลายกว่าพันธุ์ท่อนพันธุ์ที่เรา ตัดแล้วเรามาเสียบเลยนะครับ เป็นเป็นแง่ครับเป็นเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการ ปลูกมัน ก็ถือว่าปลูกกับ ระยะแปดสิบนะครับ แปดสิบเก้าสิบเนาะซาแต่ก็อยากให้ปลูกห่างกว่านี้พุ่นล่ะ แต่ว่าก็ พอประมาณครับเพราะว่าเราบ่ได้ถิ่มไว้โดนเนาะอายุก็สิตกช่วงพฤษภามิถุนาก็น่าสิได้ขุดแล้วครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่า ร้านสิรับซื้อบ่นะเพราะว่ามันเป็น ที่นานะครับเป็นมันนะไร่นาเรามันอายุสั้นแต่ว่าก็ใช้พันธุ์มันคือระยองเก้านะครับส่วนส่วนใหญ่ หรือหลักเลยนะเพราะว่าผมเล่นแต่พันธุ์มันนี่นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันให้ หัวเร็วหัวใหญ่นะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือคันเกษตรกรท่านอื่นเฮ็ดก็คือเขาเต้าตีว่าต้นมันใหญ่มันสูง ขี้คร้านเก็บนะครับส่วนมากคือบ่คือผมผมเล่นสูตรบ่เก็บนะครับอาศัยไถกบย่ำลงใน ดินในสวนเลยนะครับคันเป็นสวนก็เป็นนาก็ย่ำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปเลยนะครับเป็น เทคนิค อีกอย่างหนึ่งของผมเองนะครับซึ่งก็ ฝากพี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับในการเฮ็ดมันก็ได้ เพราะว่า พันธุ์ใดก็คือกันนะครับผมว่ามัน ขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วก็ ปุ๋ย การจัดการนะครับ มากกว่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสำหรับ ไปที่เขามาเบิ่งใหม่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ